ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคอีกนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น อ่าคลิปที่สองนะคะ ที่นาคลงสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ คือวันนี้เป็นวันพุธนะคะเนาะ วันนี้นะคะนาคก็จะเอา อีกหนึ่งสินค้านะคะ ที่นาคยังไม่เคยลงให้ อ่าเพื่อนๆพี่ๆได้ได้ดูนะคะเนาะอันนี้พอดีเดี๋ยวนาคจะแกะซีลออกนะคะเนาะ คือจริงๆแล้วรุ่นนี้นะคะ มันเป็น มันเป็นกล่องกล่องคว่ำจานชามนะคะ กล่องคว่ำจานชาม กล่องคว่ำจานชามนะคะ เดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูนะคะเนาะพอดี อ่าคือนาคซีลไว้นะคะเนาะแต่ คือ นาคจะไม่เคยลงให้ได้ดูนะคะ คือกล่องนี้มันน่าใช้นะคะเนาะ คือที่ร้านหน้านะคะ คือจะมีทั้งหมดอยู่เดี๋ยวนะคะ ไอตัว สามแบบนะคะ มีอยู่สามแบบ แต่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นาคจะไม่เคยลงให้ได้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ถ้าแบบนี้นาคจะไม่เคยลงให้ได้ชมนะคะ เดี๋ยวนะ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ดีมากๆนะคะ จะเป็นรุ่นที่ใช้ดีมากๆ แล้วราคา ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าเป็นของที่ร้านนาคนะคะ ก็คือราคาจะไม่แพงนะคะ ราคาจะไม่แพง เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าจะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ อันนี้ด้านในนะคะ เดี๋ยวนะนาคให้ดูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคือมันจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ คือมันจะเป็นอ่าชิ้นเดียวกันหมดเลย เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนรุ่นอ่าก่อนนะคะเนาะ คือรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นที่คว่ำจานชามนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นที่คว่ำจานชามลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ ปิดได้ คืออันนี้ก็จะเป็นโดม โดมที่สูงหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่าเราสามารถที่จะ เก็บของชิ้นใหญ่ได้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็เปิดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เปิดลักษณะอย่างนี้นะคะ คือคือมันน่าใช้นะคะ ข้างในก็กว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อ่าเสียบเสียบมีดเสียบช้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะวางเป็นพวกช้อนช้อนยาวนะคะ วางมีดก็ได้ แล้วตรงนี้ก็ แล้วแต่ว่าเราจะใช้วางอะไรนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้วางอะไร แต่ถามว่าคือมันเป็นกล่องคว่ำจานชามแบบอเนกประสงค์นะคะ คือมันใช้ได้หลากหลาย ใช้ได้หลากหลายหลายแบบนะคะ ใช้ได้หลากหลายหลายแบบนะคะเนาะ ก็คือจริงๆแล้วคือ ชิ้นเดียวแต่สามารถที่จะดัดแปลงใช้งานได้หลายๆอย่าง ถามว่าคุ้มไหม คุ้มเกินคุ้มนะคะ คุ้มเกินคุ้มนะคะ ราคาคุ้มเกินคุ้มนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ร้านนาก็ขายไม่แพงนะคะเนาะ คือจริงๆแล้วคือนโยบายของหน้านะ คือจะเป็นคนที่แบบว่า ขายไม่แพง ลูกค้าซื้อได้น่าอยู่ได้นะคะ คือแค่นั้น นโยบายประจำประจำใจนาคนะคะเนาะ <laughs> แต่แต่ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีตัวรองน้ำนะคะ เดี๋ยวนาคให้ดูนะคะ จะมีตัวรองน้ำก็คือตัวนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือจะเป็นถาดถาดรองน้ำนะคะ เวลาเราเราคว่ำจานชามหรือคว่ำอ่าอะไรที่ว่ามันมันยังมีน้ำที่ว่ามันยังไม่แห้งนะคะ น้ำมันก็จะไหลลงตรงนี้ เราก็สามารถถอดตรงนี้ก็คือเอาออกไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ คือตัวนี้คือจะเป็นตัวรองน้ำนะคะเนาะคือใต้ล่างกล่องนะคะเนาะ คือถามว่าประโยชน์ประโยชน์เกิน เกินคุ้มแล้วก็เกินเกินเกินราคาที่น่าขายนะคะ จริงๆแล้วคือของชิ้นเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือขายง่ายๆอ่ะแล้วก็ราคาคือไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวนาจะให้ดูรูปทรงนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนาจะเลื่อนดูให้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหลังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาเปิดให้ดู ถ้าเวลาเราเปิดมาแล้วคือมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้เนี่ยค่ะ เราก็ปิดนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เราก็เนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นโดมนะคะ มันสามารถที่จะวางของชิ้นใหญ่ หรือเก็บของชิ้นใหญ่ได้ หรือแม้แต่แคมปิ้งนะคะ ที่เขาไปอ่า ไปหลาย ๆ สถานที่นะคะ ล้างถ้วยล้างชามคือตรงนี้ก็คือยัดไว้ใต้เบาะได้เลยนะคะเนาะ คือด้านหลังนะคะเนาะ คืออันนี้คือมันจะเก็บง่าย เก็บง่ายแล้วคือฝุ่นแล้วก็แมลงคืออะไรคือคือก็ไม่ได้มาเข้าในนี้นะคะเนาะ คือประโยชน์หลายประโยชน์มากๆนะคะเนาะ เดี๋ยวน่าจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะอยู่ที่ร้านนาคจะมีสีชมพู สีฟ้า แต่นาคไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าสีเขียว สีเขียวเนี่ยคือนานๆจะมาทีนึงนะคะ ที่โรงงาน แต่ที่สีที่นาคเห็นเยอะที่สุดเลยก็คือสีฟ้า จะเป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นสีที่ว่านาคเห็นเยอะที่สุดเนาะแต่สีชมพูเนี่ยก็คือมี แต่เขียวเนี่ยคือปะปายนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเวลาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดนะคะที่สั่งนะคะเนาะก็ คือเดี๋ยวนาคจะดูสีให้อีกทีหนึ่งนะคะ คือสีมันไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ว่าโรงงานคือเขาจะมีสีไหนเนาะถ้ามีสีไหนนาคก็ออกมาสีนั้นนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือ นาคก็พยายามนะคะ คือให้มีหลายๆสี เผื่อแล้วก็ลูกค้าจะได้เลือกง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วส่วนมากนาคเน้นนะคะ ก็จะเป็นสีหวาน เพราะว่าสีหวานเนี่ยคือมันเป็นพลาสติกเกรดเอแล้วมันเป็นเนื้อที่แบบว่าคือสวยงาม เป็นเนื้อละเอียด และเป็นเนื้อที่แบบว่าน่าใช้นะคะ เป็นเนื้อที่น่าใช้มากๆ น่าถึงบอกว่า อ่า ซื้อไปก็ก็คุ้มอ่ะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มแบบไหนนะคะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าด้านในของเขาคือมันเป็นแบบไหนมั่งนะคะนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะ จะเป็นชั้น อันนี้ก็คือล็อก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 ที่เราจะ อ่าคว่ำจานชามได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นพื้นเรียบ แล้วตรงนี้ก็คือใส่มีด ใส่มีดใส่ช้อนใส่ตะเกียบได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เราใส่ช้อน แล้วตรงล็อกตรงนี้ก็คือเราก็วางแก้วอะไรก็ได้นะคะ คือมันหลายประโยชน์นะคะ พูดถึงว่า คือคือมันหลายประโยชน์และถามว่าคือคือมันน่าใช้นะคะเนี่ยค่ะ รูปร่างของเขาก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวน่าจะปิดให้ดูนะคะ ถ้าปิดออกมาแล้วนะคะ คือมันก็จะเป็นโดม เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นโดมลักษณะอย่างนี้นะคะ คือจริงๆแล้วถามว่ามันก็คุ้มเกินคุ้มนะคะ อยู่ที่ร้านนาคเนาะก็คุ้มเกินคุ้มนะคะ เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะ คือมันเป็นสินค้าที่ติดตลาด แล้วก็ส่วนมากแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าเข้ามาซื้อของเนี่ย คือนาคก็จะแนะนำแนะนำให้ลูกค้าตลอดนะคะ ว่าคือจริงๆแล้วถ้าเขาใช้ไม่เยอะหรือว่าอยู่แบบว่าอ่าครอบครัวเล็กๆ หรืออ่ามาฝึกงานหรือมาอะไรอยู่ที่นี่นะคะ คือบ้านนาคเนี่ยคือก็อีกหน่อยนะคะ ก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินะคะ คือตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ บ้านนาคก็ห่างจากบ้านนาคไป ประมาณตีซะประมาณหนึ่งโล ห่างจากร้านร้านนาคไปนะคะ ไปไปโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็คือหนึ่งโล แล้วก็อ่าโรงเรียน อ่าของอ่าโครงการ อ่าพระเทพนะคะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากบ้านนาคคือตรงนี้คือมันเหมือนแบบจุดจุดรวมๆนะคะ จุดรวมๆแล้วก็จุดแบบเหมือนศูนย์กลาง ที่แบบว่าคือต้องมีร้านค้าร้านขาย และอีกคือหนึ่งหน้าก็เป็นหนึ่งในในในที่อยู่ในในบริเวณนี้นะคะเนาะ ก็คือถามว่าขายได้ไหมคือมันขายได้เรื่อยๆนะคะ ของทั้งอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ใช่ว่าร้านเราร้านเดียว แต่คือ หน้าก็ขายได้ทุกวัน ขายได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ ก็ คือยังไงอะหน้าก็บอกไม่ถูกนะ <laughs> คือขอขอแค่ว่าคือเราเราแนะนำลูกค้านะคะ ว่าเขาอยากได้สินค้าแบบไหน คือเกรดไหน เขาจะเอาไปใช้งานยังไง คือขอแค่ว่าให้เราน่ะ คือแนะนำ ทุกอย่างนะคะนาคิดว่าขายได้หมด เพราะว่าสินค้าอยู่ที่ร้านหน้าก็ ก็พอประมาณนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะเนาะนี่ค่ะ เป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะ เป็นกล่องอเนกประสงค์ที่ว่าใช้งานได้หลายประโยชน์นะคะ ก็ติดต่อสอบถามนาคได้นะคะ แล้วนาคก็ฝากเพจแล้วก็เฟซ ในเพจในเฟซก็เป็นสินค้าในร้านลงเหมือนกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ